สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราก็มาซ่อมที่หนีบกันนะฮะ ก็ถ้าใครมีที่หนีบที่บ้านที่มันพังนะครับ สปริงมัน ไม่หนีบอะ ครับ เดี๋ยวเราใช้ตัว กิ๊บหนีบผ้าเนี่ย นะครับ ซ่อมมัน นะครับ ถ้าเราใส่ไปเลยเนี่ย มันจะมันจะอ้าไม่ค่อยกว้าง เดี๋ยวเรา มา ดัดมันสักหน่อยหนึ่งนะครับ โอเคก่อนอื่นเช็คที่รู นะครับ มันจะตีพับไปหน่อยหนึ่งแต่ว่า เจ้าตัวเนี้ยนะครับ เราต้องถ่างมันออกก่อนนะ ทางออกเลย ให้มันเข้าไปลึกๆนะครับ
อีมาคุยกับยาย
โอเค ทางออกแล้ว ลองเอากิ๊บหนีบผ้าเสียบเข้าไปดู จะเสียบได้พอดีเลย เห็นไหม กิ๊บหนีบผ้าเสียบเข้าไปในรูเนี่ยเห็นไหมด้านตูดเนี่ย
พอแล้ว ท้องโตแล้วเนี่ย
รุ่นนี้นะไปหาซื้อได้ไม่กี่บาท น่าจะทุกบ้านน่าจะมี เสียบเข้าไป จึ๊บ นี่
มีเสียงดอก
หากใครอยากให้มัน อ้าไกลๆกว่านี้นะครับ ก็ ดัดมันสักหน่อยหนึ่ง ดัดมันสักหน่อยหนึ่งนะครับ ถ้าเป็นสเตนเลสนะครับ ก็ไม่ต้องกลัวขึ้นสนิม ถ้าเป็นกิฟสเตนเลสนะ จับมันทางทางออก นะครับ จับทางออกมา จริงมือก็ทางได้นะ โอเค ได้ ความพอใจแล้วก็ นี่เป็นไง เรียบร้อย โอเค เอาไปใช้กันได้นะครับ แล้วก็ถ้ากลัวหลุดออกมาก็บีบคืนเข้าไปก็ได้ บีบตัวไหนนะ บีบตัวไหนเข้าไป ชึบ ชึบโอเค แค่นี้ก็ ไม่ต้องกลัวหลุดแหละ แค่นี้นะครับ ไปก่อนครับ สวัสดีครับ